หากเอ่ยชื่อก้อยอรัชพร โภคินภากร เชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนคงรู้จักเธอเป็นอย่างดี เพราะสาวเก่งคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสามารถเรื่องการแสดงเท่านั้น บทบาทการเป็นพิธีกรในช่อง YouTube ของเธอ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีแฟนๆ คอยติดตามสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยความที่ก้อยศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงทำให้เธอมีโอกาสและได้แสดงความสามารถทางด้านกิจกรรม โดยเฉพาะกับละครเวทีนิเทศจุฬาซึ่งถือเป็นเวทีสำคัญที่นักแสดงหลายคนเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ก้อยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผ่านผลงานละครเวทีคณะนิเทศ โดยมีผลงานปิ๊กกะแอนในปี 2556 หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าก้อยจะเดินสายเป็นนักแสดงละครเวทีมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ เธอผ่านงานแสดงมาแล้วหลายเวที ไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์สกาล่า ช็อกโกแลตบ็อกซ์เธียเตอร์ เอ็มเธียเตอร์ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมแสงอรุณ เป็นต้นครับ ด้วยความที่เธอชื่นชอบในเรื่องของการแสดงนี้เองทำให้ในปี 2557 ก้อยมีโอกาสได้แสดงซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น 2 ในบทดิว ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เองที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในวงกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมวัยรุ่นที่รู้จักเธอเป็นอย่างดี เพียงแค่ผลงานการแสดงทางหน้าจอทีวีเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก จึงไม่น่าแปลกใจที่ก้อยจะมีผลงานการแสดงตามมาอีกหลายเรื่อง อาทิเช่น รักออกแบบไม่ได้ แหวนดอกไม้ ขวัญผวา2 บ้านสาวโสด แปลรักฉันด้วยใจเธอภาค 2 และคืนนับดาวเป็นต้นครับ โดยเฉพาะปี 2560 เธอมีงานแสดงมากถึง 7 เรื่องด้วยกัน นับได้ว่าเป็นปีทองของเธอ เพราะเข้าวงการบันเทิงไม่ถึง 5 ปี ก้อยก็กลายเป็นนักแสดงขวัญใจวัยรุ่นที่มีแต่คนชื่นชอบครับ นอกจากเธอจะมีผลงานซีรีส์และละครอยู่กับทางฝั่งอโศก ช่อง GMM 25 และช่องวัน 31 แล้ว ก้อยยังมีบทบาทสำคัญในช่อง Workpoint อีกด้วย ในผลงานซิทคอม 6 ฉากครับจาน ผลงานการแสดงของก้อยที่สื่อให้เห็นถึงความสามารถด้านการตลก ขำขัน สร้างเสียงหัวเราะ รวมถึงผลงานภาพยนตร์ที่ผ่านมาอย่างแอน Fake of Anne ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานการแสดงที่ทำให้เราได้เห็นว่าฝีมือการแสดงของก้อยที่แตกต่างไปจากเดิม แถมยังมาร่วมงานกับนักแสดงหญิงวัยรุ่นมากฝีมืออีกหลายคน ซึ่งก้อยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครครับ จากความสามารถการแสดงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะมาในรูปแบบสวย ดูแพง เซ็กซี่ หรือ comedy ก้อยก็สามารถสื่อสารภาพเหล่านี้ออกมาได้อย่างชัดเจน จึงทำให้เธอมักจะได้รับโอกาสที่หลากหลายในวงการบันเทิง ในขณะเดียวกัน ก้อยก็แสดงความเป็นตัวตนที่ชัดเจน เป็นคนสนุกสนาน ผ่านผลงานรายการต่างๆ โดยเฉพาะในช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมที่เธอทำกับสองสาวเพื่อนซีอย่างนัตตี้ นันทนัท ทกัดกุล และดรีม อภิชยา พานิตกูล เธอก็สามารถสร้างสรรค์ความสนุกให้กับผู้ชมรุ่นใหม่ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นรายการเฟรนฟรายยังไงไหนเล่า หนูอยากออกเรือน แต่ที่ประสบความสำเร็จไปอย่างมาก ต้องยกให้กับรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ รายการที่จะพาไปรู้จักกับแขกรับเชิญแต่ละ EP มากยิ่งขึ้น ผ่านการพูดคุยบนรถ กับคำถามที่สนุกสนานโดนใจผู้ชมครับ รายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ ถือเป็นรายการที่โดดเด่นของช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมเลยก็ว่าได้ เป็นรายการที่ทำให้ก้อยกับเพื่อนๆ เป็นที่รู้จักและเป็นขวัญใจเหล่าโซเชียลและโลกออนไลน์ได้เป็นอย่างดี ด้วยยอดติดตามของช่องที่มีมากกว่า 1.5 ล้าน ถือเป็นการการันตีความสำเร็จของช่อง YouTube ช่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ถึงแม้ก้อยจะเป็นที่รู้จักในกลุ่มของวัยรุ่นเป็นหลัก แต่อย่าลืมว่าด้วยความสามารถของเธอที่เธอจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนาน ก้อยก็ต้องมีการเติบโตไปพร้อมกับบทบาทการแสดงในวงการ ซึ่งกลุ่มแฟนคลับของเธอก็จะโตตามไปด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้ก้อยมีความเป็นแมสที่มีมากขึ้นตามกาลเวลา ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อยู่คู่วงการบันเทิงได้อย่างยาวนานครับ